ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา หนังหน้าอก โอ้เรื่องราวของใครคุณกี้พร้อมแล้วเชิญเลยฮะ
ครับ มันเป็นเรื่องราวของตาท่านหนึ่งครับ ที่ที่แกเคยเป็นเป็นเป็นพี่ชายของอ่าแม่ยายครับแกเล่าให้ฟัง
ครับ
ครับ แกบอกว่าถ้าพวกเราเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย กับสมัยเนี่ยเวลาเขาเอ่ยคำว่าคุณไสยนี่มันแตกต่างกันนะพี่
อืม
ครับส่วนใหญ่เนี่ยคนเขาจะคิดในแง่ลบซะมากกว่าเนาะ
ครับ
ครับ เรื่องคำว่าคุณไสยเนี่ยแต่ยังคงมีคาถาที่ของคนกลุ่มกลุ่มนี้ครับ เขาเนี่ยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะพี่
อืม
ในยามที่เขาในยามที่เขาจำเป็นของชีวิตตัวเอง เพื่อจะช่วยยามตัวเองเนี่ย หรือคนอื่นเนี่ยอยู่ในช่วงอันตรายครับ
อืมครับ
แกบอกว่าบางครั้งบางคราวเนี่ย ก็ไม่ได้มีไว้เพื่อจะทำลายผู้อื่นนะพี่ แต่ซึ่งผู้ที่เขาอ่า เรียนวิชาอย่างเงี้ยคุณทรงคุณใสอย่างนี้ครับแต่แต่ว่าต้องถือเขาบอกว่าต้องถือประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรมครับ
ครับ อาถูกต้องครับใช่
ครับครับแล้วพวกคนที่เขาเรียนวิชาคุณไสยเนี่ย เขาจะใช้หลักๆอยู่ประมาณสามอย่างครับพี่สามประเภทก็คือ หนึ่งรักษาคน
อืม
สองสองป้องกันภัย
ครับ
แล้วก็ มีไว้ทำลายคนอื่นครับ
อืมๆ
อันนี้ที่ที่ที่แกเคยบอกเล่าให้ฟังครับ
ครับ
คือผมขอย้อนพี่ๆแล้วก็พี่เป้ไปประมาณสัก ห้าสิบปีกว่าๆครับ
ครับ
ตอนนี้ตาอ่อนแกก็ยังอ่ะมีชีวิตอยู่นะพี่
อืม
แกอายุประมาณสักเจ็ดสิบมั้งครับน่าจะได้
ครับ
เพราะแม่ยายผมก็แปดสิบกว่าแล้ว เอ้ยแม่ยายผมหกสิบกว่าครับ
อืม
เกือบเกือบแล้วครับ คือคนไทยสมัยก่อนเนี่ยแกเล่าให้ฟังเนี่ย เชื้อสายเขมรต่ำนี่ตัวที่พวกเขาเรียนวิชา คุณไสยอะไรมาอย่างนี้นะพี่
ครับ
จะมีสายดำสายขาวของเขาครับ แล้วส่วนส่วนใหญ่คนในยุคนั้นเนี่ย เขาจะสักยันต์กัน
อา
สักเป็นพวกอักขระต่างๆอ่ะพี่
ครับ
คล้ายๆพวกฟันแทงไม่เข้าประมาณนั้นครับ พวกพวกเขาเรียนวิชาพวกเนี้ยเขาบอกว่าแต่แต่ไม่ใช่ทุกคนนะพี่
อืม
จะมีเมียเยอะจะมีเมียหลายคน
อืมครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ผู้หญิงเนี่ยแต่ละคนที่เขา ได้มาส่วนใหญ่เขาก็ใช้พวก ไสยเวทเวทมนต์ที่เขาเรียนมานี่แหละครับ ที่ทำใส่เข้าไป
อืม
ที่ใส่คงใส่ของอะไรคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่แกเล่าให้ฟังว่ามันเป็น อะไรเป็น คล้ายๆริมที่ปากแล้วก็แกคล้ายๆนวดแกบอก
สีผึ้ง สีผึ้ง งี้เหรอ?
สีผึ้งใช่ไหม
อา ๆ ครับ
น่าจะใช่ครับแกบอกว่ามันเป็นคล้ายๆนวด แล้วก็เขาก็ท่องแล้วก็พูดอะไรของเขาเนี่ยครับไม่นานเขาก็ตก ผู้หญิงเขาก็ยอมพลีกายให้หมอพวกนี้ไปครับ
อืม
แต่แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ
ครับ
และนี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถของอ่า คนที่เขาเรียนวิชาครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของอ่า คุณตาอ่อนครับ
อืม
แกบอกว่า แกให้ใช้ชื่อจริงได้ครับแกแกแกไม่ซีเรียสครับ
ครับ
ตาอ่อนเนี่ย แกเนี่ยเคยประสบพบเจอตอนสมัยแกที่เป็นเด็กครับ
อืม
เป็นวัยรุ่นประมาณสักสิบกว่า ซึ่งเรื่องนี้ครับมันก็เป็นเรื่องของแม่แกเองครับที่เล่าให้แกฟัง
ครับ
ครับตอนที่แกยังมีชีวิตอยู่ครับ ครับดั้งเดิมอ่าตาอ่อนเนี่ยพ่อของแกเนี่ยเป็นคนเขมรต่ำแล้วพี่ แกก็เป็นคนเรียนวิชาเหมือนเหมือนคนในทั่วไปครับในยุคนั้นนั่นแหละ
ครับ
แกว่ามีอยู่มาวันหนึ่งมั้งครับ พ่อของแกเนี่ย ได้ข้ามมาเที่ยวที่ฝั่งไทยครับ ในในยุคนั้นครับมีอยู่มาวันหนึ่งเนี่ย พ่อของตาอ่อนเนี่ย ผมขอใช้นามสมมติเป็นอ่า ตาบุญแล้วกันครับครับแกชื่อตาบุญ
ครับ
คือแกจะข้ามมาเที่ยวที่ฝั่งไทยครับแล้วก็ เกิดมาชอบผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เป็นคนไทยนี่แหละที่ฝั่งบ้านเราเนี่ย
อา ครับ
ซึ่งก็เป็นแม่ของตาอ่อนนี่แหละครับ พ่อแกเนี่ยก็พยายามจะจีบครับจีบแม่เนี่ยจีบยังไงยังไงก็ไม่ติดเขาก็ไม่ยอมพูดด้วย
อืม
เพราะว่า ทางครอบครัวแล้วก็ ทางคุณแม่เนี่ยเขาไม่ชอบคนเขมรฝั่งโน้นครับ
อืม ครับ
ครับ แต่พ่อ ตาบุญเนี่ยแกก็ไม่ลดไม่ยอมลดละอะไรสักอย่างเลยนะพี่ ด้วยที่ว่า พ่อเนี่ยตาอ่อนพ่อของตาอ่อนเนี่ยเป็นคนที่มีวิชา อาคมก็เรียนเรียนมาเหมือนกันกับ เขาจะมีแบบยังไงล่ะพี่เป็นเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นครับ สุดท้ายแล้วครับ ตาบุญเนี่ย แกก็เลยพยายามจะ ทำ คล้ายๆมหาเสน่ห์พี่ใช้เสน่ห์สีผึ้งนี่แหละ
อืม
กะว่าจะ เป่าใส่แม่ครับ
ครับ
แกก็นึกคิดอุ้ยแกไม่ทำดีกว่า แกก็เลยพยายามทำนู่นทำนี่จนสุดท้ายครับแม่ก็เลยยอมใจอ่อนครับ
อืม
แล้วก็แต่งงานกันครับแล้วก็มีทายาทสืบสกุลก็เป็นตาอ่อนนี่แหละ
อืม ครับ
พอหลังจากนั้นครับ ตาบุญเนี่ยแกก็ไม่ยอมกลับไปฝั่งเขานี้เลยครับ
ครับ
ตั้งแต่ที่ได้แม่เนี่ยมาเป็นเมียครับ
อืม
แต่เบื้องหลังอดีตของ ของของแกเนี่ยของตาบุญเนี่ย
ครับ อา
แกก็พอสมควรเหมือนกันครับ
อืม
หลังจากพอแกได้เมียใหม่แกก็เลิกครับ
ครับ
แกก็ไปวัดทำบุญ อย่างนั้นก็ทำมาหากินครับก็ทำไร่ทำสวนตามปกติ แต่ทั้งนั้นครับตาบุญเนี่ย
ครับ
แกเนี่ยแกบอกว่าแกเนี่ย ไม่อยากจะกลับไปที่นู่นเลยเพราะว่าทั้งพ่อทั้งแม่ ก็ไม่มีแกอยู่ตัวคนเดียวครับ
อืม
ญาติพี่น้องเขาก็ไม่เอาแกครับประมาณว่าด้วยที่มีรอย รอยทรงรอยสักครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอักขระภาษาขอมครับ
อืม
ครับ แล้วก็แกเล่าให้ฟังว่าซึ่งแต่ก่อนเนี่ย นิสัยของพวกที่เล่นคุณไสยส่วนใหญ่นะพี่เขาถือจะถือตัวเองเนี่ยว่า ตัวเองนี่มีวิชาก็เลยต้องพยายามใช้เวทมนต์พวกเนี้ยให้เกิดประโยชน์
อืม ครับ
กับตัวพวกเขาครับ แต่เมื่อไหร่พี่ คน ที่เขาเล่นคุณไสยพวกเนี้ย เวลาเขาเสียชีวิตลงเนี่ย ศพที่เขาเก็บเอาไว้ครับแล้วก็สวดพระอภิธรรมเนี่ย
อืม
ในยุคนั้นเนาะพี่เขาบอกว่า
ครับ
มันมักจะไม่ค่อยเน่าเปื่อย
อา ๆ
ครับเขาบอกว่าเขาจะเอาเกลือครับแล้วก็เอาอ่ายาเส้น ครับมาโรยมาโรยไว้ครับส่วนใหญ่เขาก็ สวดพระอภิธรรมก็แค่ประมาณคืนเดียวเขาก็ไป เอาไปเผาครับแล้วก็จะนำร่างของ ผู้ที่เสียชีวิตนี่ครับไปเผาเฉพาะในป่าช้านะพี่
อืม
ครับเผายังไงยังไงฟืนเยอะยังไงมันก็เผาไม่ไหม้
ครับ
เผาก็เผาหลายชั่วโมงครับ แล้วก็จนพวกชาวบ้านเนี่ยก็ก็พูดปากต่อปากครับ กันว่าอาจจะเป็นเขาหรือห่วงหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นด้วยเพราะว่าวิชาของเขาครับ
อืม ครับ
สิ่งเดียวที่เขาบอกว่าที่ทำได้เนี่ยคือให้ศพเนี่ย ต้องให้ยอมให้มันเผาไหม้ก็คือเขาจะมีพิธีกรรมของเขาครับ
อืม
คล้ายๆกับพิธีกรรมขอเข้ามาบอกกล่าว
ครับ
ครับกับพวกดวงวิญญาณของคนตายไปนั่นแหละตามความเชื่อของคนในสมัยนั้นครับ
อืม
พอเขาทำพิธีอะไรเสร็จเนี่ยไม่นานครับศพมันก็ไม่ปกติ
ครับ
เรื่องนี้ครับตาอ่อนแกก็ได้เห็นกับตัวของแกเองครับ และเหตุการณ์ต่อจากนี้นะพี่
อืม
เป็นเรื่องราวของตาบุญครับซึ่งเป็นพ่อของตาอ่อนนี่แหละ
อา
ครับเหตุการณ์ที่ตาบุญนี่แกเสียชีวิตในครอบครัวนะครับ แกบอกว่าไม่มีใครเห็นเลยนะพี่ ตาบุญนี่ แกนอนคล้ายๆกับ แกเสียชีวิตแกนอนหลับไปเฉยๆนะครับ
ครับ
แต่แกเสียชีวิตด้วย การนั่งสมาธิพี่คล้ายๆกับคนนั่งสมาธิแล้วก็เอนหลัง
เออ
ก็เสียไปครับ
ครับ
แล้วคนเฒ่าคนแก่เขาก็เลยพูดกันปากต่อปากว่าเออ ไอ้บุญเนี่ยสงสัยมันจะมีบุญ
อืม
ครับ ถ้าคนที่มันมีบาปมีกรรมก่อนเขาจะเสียชีวิตเนี่ย ก็จะป่วยแบบคล้ายๆแบบทนทุกข์ทรมาน
เออ ใช่
ครับ สิ่งที่เขาเล่าให้ฟังนะพี่ และการตายของแต่ละคนเขาบอกว่ามันก็ ตายไม่เหมือนกันด้วยขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมแต่ละคนครับ
ครับ
ตาอ่อนก็เลยบอกว่าตาบุญเนี่ยเป็นคนมีวิชาแล้วก็มีของดีนี่ของเครื่องรางของขลังนี่เยอะมากครับ
อืม
ครับ เมื่อ เมื่อแกนำศพของพ่อเนี่ยครับไปเผาที่ป่าช้าเนี่ย แกบอกว่าก็ไปกันตามปกติไปประมาณสักสิบกว่าคนครับ แกบอกว่ากว่าจะเผาร่างของ พ่อของแกนี่ครับ เผายังไงก็เผาไม่ยอมไหม้ครับ
อืม
ครับ ใช้เวลานี่ทั้งวันนะพี่ทั้งวันทั้งคืนเลย เพราะว่าตาบุญเนี่ยแกจะมีรอยสักอักขระบางอย่างครับ ทั้งตัวนะพี่แต่มันจะมี
อืม
มันจะมีอยู่ประมาณสัก เท่าฝ่ามือนี่นะครับเป็นชิ้นส่วนของหน้าอกครับ
อ๋อ ครับ
ไม่ยอมไหม รูปแกก็เคยแกก็มีครับแกส่งให้ผมแต่ แกบอกว่าไม่ไม่ไม่เผยแพร่มันเป็นคล้ายๆห่อ คล้ายๆห่อผ้าดิบนะพี่แต่มันจะไม่สีขาวนะพี่มันจะออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยครับ
อืม อืม ๆ ครับ
ครับแกห่อเอาไว้ครับ แล้วพอวันที่เผาของพ่อนะแกบอกว่า มันก็จะมีเพื่อนๆครับของพ่อนี่ที่เขา เรียนวิชาแบบครูบาอาจารย์เดียวกันเนี่ยเขาก็มาร่วมงานเช่นกัน
ครับ
แต่พอตาตาอ่อนแกสังเกตเห็นแล้วเนี่ย เพื่อนๆของพ่อนี่ก็ไม่ต่างกันกับพ่อเลยครับ รอยสักนี่เต็มตัวไปหมด พอดูจากแววตาแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเขาไม่ยอมไม่ค่อยพูดกับใครเลยไม่ค่อยตอบคำครับ
อืม
พอหลังจากที่เผาก็อะไรเสร็จครับวันรุ่งขึ้นเนี่ย ตาอ่อนแล้วก็แม่แล้วก็ญาติๆครับก็เลยกันมาเก็บเถ้ากระดูกครับ
ครับ
พร้อมกับนิมนต์ พระเจ้าอาวาสนะครับมาสวดบังสุกุลให้พ่อครับ ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นด้วยตาเนื้อกันทั้งหมดเนี่ยคือชิ้นส่วนหน้าอกนั่นแหละครับเท่าฝ่ามือนี่แหละ
อืม ครับ
ครับ มันเป็นเขาบอกว่ามันเป็น อักขระภาษาขอมครับ
อา
ติดอยู่ชิ้นเนื้อตรงนั้นเท่าฝ่ามือนี่แหละ
ครับ
ที่มันยังเหลือไว้ทุกอย่างนะพี่มันไหม้ไปหมด
อืม
จนเป็นขี้เถ้านะพี่ อวัยวะในร่างกายทุกส่วนนี่ มันไหม้หมดครับก็เหลือแต่ชิ้นเนื้อนี่แหละ
อืม ครับ
ครับ ตาอ่อนแกก็เลย เก็บชิ้นเนื้อส่วนนี้ครับของตาบุญเนี่ยเอาไว้บูชาครับเขาบอกว่าเอาไว้เป็นสิริมงคล
อืม
แล้วก็เถ้ากระดูกของตาบุญเนี่ยแกก็บอกว่าเดี๋ยวแกจะไปเอาบรรจุไว้ที่ เจดีย์สถูครับที่ไว้ท้ายวัดครับ
ครับ
และในทุกๆวันของวันพระครับ แม่กับตาอ่อนแล้วก็หลานๆครับญาติๆเนี่ยก็ จะมาที่ของ ตาบุญนี่เป็นประจำครับ
อืม
และตาอ่อนเนี่ยแกก็เล่าให้ฟังหลังจากที่แกเผาตาบุญเสร็จแล้วเนี่ยแกบอกว่า มีคนในหมู่บ้าน มักจะพบเห็นตาบุญครับ จะออกมาปรากฏนะพี่ไม่ได้มาหลอกคนจะออกมาปรากฏในเวลากลางคืนครับ
อา ครับ
บ่อย แต่มาแต่ละทีเนี่ยเขาบอกว่า เขาจะได้กิน ยาสูบยาเส้นนะพี่
อืม
ครับแล้วสักพักเนี่ยเขาก็เห็นเป็นตาบุญครับก็ยืนอยู่เฉยๆครับ และทุกครั้งครับที่ชาวบ้านเห็น ดวงวิญญาณของตาบุญเนี่ยกลิ่นยาสูบนี่ก็จะมาก่อนอันดับแรก
อืม ครับ
ครับ แต่ถ้ามีใครจะมาลองดีหรือจะมาคล้ายๆแบบ มาท้าทายอย่างเงี้ยเขาบอกว่าผีตาบุญเนี่ย มักจะหลอกแบบแบบก็ให้ให้ให้กลัวครับ จนชาวบ้านเนี่ยเขาก็ลือกันไปต่างๆนานาพี่
อืม
ไม่นานครับประมาณสักสามสี่วันครับ มีอยู่วันนึงวันนั้นครับ แกได้ข่าวจากคนในหมู่บ้านครับเขาวิ่งมาบอกว่ามันมีจำพวกไอ้พวกหมอผีครับแต่พวกเนี้ยมันจะเป็นคนต่างหมู่บ้านครับแต่ไม่รู้เลยว่าเข้ามาจากไหนครับ
ครับ
มันมากันทั้งหมดเนี่ย สามถึงสี่คนครับ มันมาแอบดูตอนกลางคืนครับเพื่อจะมาทำพิธีอะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม
หรืออาจจะมาคล้ายๆกับมาสะกดดวงวิญญาณของตาบุญก็ได้
ครับ
ที่สถูปครับที่เจดีย์สถูปท้ายวัดครับ
อืม
ตาอ่อนเนี่ยแกก็บอกว่า ความต้องการของพวกเนี้ย แกนึกอยู่ในใจมันจะมาหาเอาของดีของพ่อหรือมันจะมาสะกดวิญญาณของพ่อเพื่อเอาไปใช้ก็ได้ครับ
เออ ครับ
พอรู้ข่าวแกก็รีบมาดูครับ ก็มีเกณฑ์ชาวบงชาวบ้านมาครับ แต่พอมา ถึงครับ แกบอกว่ามันมีร่องรอยอ่ะมันมีร่องรอยครับ ปรากฏว่ามันเป็นร่องรอยของการเลื่อนประมาณออกสักศอกหนึ่งครับ
อ้อ
ครับ แต่ดูแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็ยังคงปกติ โชคดีครับร่องรอยนั้นไม่มีการทุบไม่มีการทำลาย
ครับ
ครับ แล้วทุกคนก็ พูดกันว่าเฮ้ย คงเขาคงเนี้ยทำอะไรยังไม่เสร็จก็ได้เขาอาจจะทำไม่สำเร็จ
อืม ครับ
หรือว่า ตาบุญเนี่ยจะมาปรากฏ
อืม
เพื่อจะขัดขวางทำลายพิธีพวกนี้ไปซะก่อนครับไอ้พวกหมอผีชั่วๆพวกนี้ครับ
อา เออ ๆ
ครับจึงทำให้พวกหมอผีพวกนี้ครับมันมันวิ่งหนีกันไปก็เจอก็เจอกันไป
ครับ
สิ่งที่เห็นมันยังคงมีหลักฐานนะพี่เป็นคล้ายๆกับพวก ของพิธีกรรมอะไรของเขาต่างๆนี่แหละครับ ที่เขาทิ้งไว้ให้ดูครับ
อืม
แล้วสุดท้ายครับก็นำพวกของพวกหลักธงหลักฐานนี่ครับไปเผาทิ้งครับในวันรุ่งขึ้น
ครับ
แล้วก็นิมนต์หลวงพ่อครับก็มาทำพิธีครับ สิ่งที่หลวงพ่อแกทิ้งท้ายให้ว่าไอ้พวกที่เขามีวิชงวิชาอาคมเนี่ย
อืม
เมื่อตายไปแล้วเนี่ยครับเขาบอกว่าเขาต้องการจะมาสะกดวิญญาณครับแล้วก็วิญญาณเนี่ยมันจะดุเป็นพิเศษจะเฮี้ยนเป็นพิเศษครับ
อืม ๆ ครับ
เขาก็เลยอยากจะมาสะกดวิญญาณเพื่อเอาไปใช้ครับ
อืม
ครับไม่นานครับตาอ่อนนี่ก็มารู้ภายหลังว่าไอ้หมอผีพวกเนี้ยกับพวกลูกศิษย์นี่ครับ
ครับ
ที่มันพยายามจะมาสะกดวิญญาณพ่อของตัวเองนี่ครับที่อยู่ท้ายวัดเนี่ย
เออ
หมอผีเนี่ยครับจบชีวิตด้วยการตกบันไดตัวเองครับลงมาคอหัก
อืม
แต่สุดท้ายพี่สิ่งที่มันพีคกว่านั้นพี่มันมีเลือดไหลออกทั้งทวารทั้งเก้าครับ
เออ อันเนี้ยแปลก
ครับ
อา
แล้วก็ส่วนลูกครับแล้วก็ส่วนลูกศิษย์ทั้งสามคนเนี่ยบางคนเนี่ยก็เสียสตรงสติไปครับ
ครับ
บางคนก็พูดอยู่คนเดียวครับแกก็เลยคิดอยู่ในใจว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นกรรมของพวกนี้ก็ได้
อืม
กับพวกลูกศิษย์นี่ครับที่มันอาจจะไปลองดีมันอยากจะไปท้าทายหรือมันจะต้องการอะไรสักอย่างครับ
อ๋อ ครับ
ครับพอเวลาผ่านไปได้ระยะหนึ่งครับก็ไม่ค่อยมีใครแทบจะไม่ได้เจอครับวิญญาณของตาบุญเลยครับ
อืม
ไม่นานครับประมาณสักปีหรือสองปีนี่ครับปีกว่าๆครับแม่ของตาอ่อนก็ได้จากตาอ่อนไปเหมือนเช่นกันครับ
อืม
แล้วเขาก็มีการทำพิธงพิธีคล้ายๆกับปราสาทผึ้งนะพี่ทำบุญใหญ่ไปแล้วก็กะว่าจะส่งพ่อกับแม่นี่ครับไปอยู่สวงสวรรค์ตามความเชื่อของเขานะครับ
ครับ
แล้วก็ตาอ่อนแกมารู้ทีหลังว่าครับกับน้าๆนะครับที่เขาเล่าให้ฟังกับญาติๆเขาว่าแต่ก่อนเนี่ยทางครอบครัวของคุณแม่ตาอ่อนนี่ไม่ยอมรับเลยนะพี่
อืม อืม
ไม่ยอมรับมาตาบุญเลยเพราะว่าเขาไม่ชอบแล้วก็มีรอยสักเพราะว่าเขาเป็นคนฝั่งนู้นครับ
อืม ครับ
แต่ด้วยครับที่ว่าตาบุญนี่แกรักแม่มากครับ
อืม
แกก็ตบปากรับคำไปว่าแกเนี่ยจะรักและจะไม่มีวันมีภรรยาใหม่ครับ
อืม ครับ
นอกจากแม่ของตาอ่อนนี่แหละครับเพียงคนเดียว
อืม
จนพิสูจน์รักแท้จนทางครอบครัวของทางคุณแม่เนี่ยก็ยอมรับครับ
ครับ
แกก็ เข้าวัดทำบุญ ทุกอย่างแกก็เลิกครับแต่แกก็ จะถือศีลห้า ทุกวันพระครับ
อืม
ครับเรื่องตาอ่อนประมาณนี้ครับ
อืม หนังหน้าอกที่ถูกเผาไม่ไหม้ใช่ไหม
ไม่
รูปที่เขาส่งมาให้
ครับ
คุณกี้อ่ะก็คือก็คือเป็นหนังตรงนั้นเลย ที่ถูกอยู่ที่ที่ห่ออยู่ในในในผ้าใช่ไหม
แก ครับ ครับแต่มันจะมันจะเป็นแห้งเกรียมไปแล้วนะพี่มันจะออกสี
อ๋อ เออเออ ครับครับ
สีไม้ไม้หน่อยพี่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยครับ
เออ ค้ำๆไปแล้วเออครับ
ครับ
เออ
ใช่ครับมันจะเหมือนคล้ายๆกับหนังอะไรสักอย่างนี่ครับ
อืม เนี่ย
เขาแค่จะห่อใส่ผ้าครับ
ครับ มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่หลายครั้งเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องการเผาแล้วมี เศษ ชิ้นส่วนของคนตายบางส่วนที่เผาไม่ไหม้ส่วนมากจะเป็น หนังที่ถูกลงอักขระเอาไว้ เออแบบเนี้ย
ครับ
บางคน บางคนถ้ามันต้องตีออกมาเป็นหลายๆหลายๆอย่างก่อนนะคือบางคนที่เขาไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรแบบเนี้ยเขาก็มองว่า มัน มันอาจจะไฟอาจจะไม่โดนตรงนั้นหรือเปล่าอะไรก็ว่าไปเขาก็ไม่ได้สนใจแต่ไอคนที่เขารู้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสัปเหร่อ
ใช่ครับ
หรือคนที่เขาเล่นของกันเขาจะรู้ว่าสิ่งเนี้ยคือของดี อ่าคือของดีแต่ของดีในที่นี้มันต้องอยู่อีกว่า
ครับ
คนที่เอาไปเนี่ยเขาเอาไปทำในในในทางไหนอีก เออ นะครับบางทีเอาไปในทำสิ่งที่ไม่ดีก็มี ถูกต้องป่ะ นะครับ
ใช่ครับพี่
เออ เออสุดท้ายก็คือฟังจากเรื่องนี้มาเหมือนเวรกรรมเนาะใช่ไหม
ครับ
เหมือนนะ
ใช่
คล้ายๆเหมือนกันนะคือ
เหมือนนะผมว่า
เออเออก็คือเหมือนกับว่าตอนที่ ไปได้ผู้หญิงคนหนึ่งมาโดยการที่ใช้สิ่งแบบเนี้ยถูกต้องไหม เออนะครับมัน มันเหมือนเวรเวรกรรมนะครับที่ ต้องต้องชดใช้นะครับ
สิ่งไหนครับ
อืมอืม
สิ่งไหนไม่ใช่ของเราเราอย่าไปเอาเลยดีกว่าเนาะพี่
ถูกต้องครับแล้วยิ่งเป็นการบังคับจิตใจบางที เขาอยู่กับเราได้ไม่ไม่ยั่งยืนแล้วก็ไม่ตลอดไปหรอกฮะ นะครับเออสู้สู้ด้วยแบบเรา
ใช่ครับพี่
ชนะแล้วก็เอาชนะเขาด้วยแบบอืมจิตใจหรือว่าด้วยด้วยเกิดจากเป็นความรักที่มัน รักแท้ดีกว่าใช่ไหมไม่ได้ถูกบังคับอะไรมาแบบเนี้ยผมว่าดีกว่า นะฮะ
ใช่ครับ
เออ แล้วก็ อย่างที่คุณกี้บอกถูกต้องเลยฮะ คือของแบบเนี้ยมันมีด้วยกันทั้งหมดสามอย่างนั่นคือเอาไว้ ป้องกันตัวแล้วก็ช่วยเหลือคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นสายดำเลยในการทำลายหรือการ
ครับ
ทำสิ่งที่ไม่ดีครับนะก็คือพวกหมอผีต่างๆที่ทุกวันเนี้ยนะครับ เออแต่หมอผียุคปัจจุ
อย่าไปยุ่งดีกว่าพี่
เออหมอผียุคก่อนๆ
อย่าไปยุ่งดีกว่า
แต่หมอผีกับยุคเนี้ย มันต่างกันที่ผมใช้คำว่าต่างกันเพราะว่าหนึ่งเลย มันอาจจะมีพิธีกรรมที่มันเปลี่ยนไป เพราะว่าหนึ่งเลย อ่า ของในพิธีกรรมอะ ไม่ว่าเป็นของอะไรก็แล้วแต่ที่มันต้องเอามาใช้ใน ใน ในพิธีกรรมที่ต้องทำของเงี้ย มันหายากแล้ว เออ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่มันเข้ามานะ
ครับ
ที่มัน เอ่อ
ครับ
เทคโนโลยีหรือบ้านปลูกบ้านเรือน หลุมฝังศพก็ไม่ค่อยมีแล้ว เห็นป่ะอะไรแบบเนี้ย มันก็เออหายากเข้าป่าก็ไม่ได้แล้ว ถูกจับอีก
ครับ
ถูกต้องไหม เออ นะฮะ
ใช่ครับพี่
มันก็เลยกลายเป็นพวกหมอผี ส่วนมากจะเป็นหมอผีที่มันอุตริตัวเองขึ้นมา เป็นคนที่ เอ่อ หลอกคนอื่นน่ะ หลอกให้หลง หลอกให้เชื่อ หรือไม่ก็อาจจะเป็นอีกจำพวกหนึ่งประเภทที่แบบเห็นมีสัมผัสที่หก ผมใช้คำนี้ก็แล้วกันนะ เป็นสัมผัสที่หกที่
ครับ
ที่เขาเห็น เขาอาจจะเห็นจริงๆ แต่เพียงว่าเขาไม่ได้มีวิธีการปราบผีหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องหมอผีอะไรแบบนี้เลย เพียงแค่เขาเห็นน่ะ
ครับ
แล้วเขาก็ทักเราให้เราเชื่อ สมมุติว่าคุณกี้มา มาหาผมอะ ผมเป็นหมอดูสมมุตินะ แต่ผมไม่ได้มีวิชาในการปราบหรือว่าอะไรเลย
ครับ
แต่ผมก็เป็นคนเห็นผี แล้วอยู่ๆผมเห็นผีผู้หญิงคนหนึ่งตามคุณกี้มา ผมบอกลักษณะถูกเป๊ะๆๆ คุณกึ้ง เออ คุณ คุณ คุณกี้บอก โอ้โห โคตรแม่นเลยอ่ะ คนเนี้ยแหละ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณกี้ก็เลยเชื่อผมหมดใจ ทีเนี้ยผมเข้าทางผมไง ถูกต้องปะ
ครับ
เนี่ยมันจะมีสิ่งแบบนี้นะครับในการหลอกล่อเรา ยังไงก็ระมัดระวังด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
เอ่อ ของแบบนี้นะคุณกี้เนาะ
ใช่ครับพี่เสียตังค์ไม่พอนะพี่
เออ โอ้
บางครั้งนี่เสียตัวด้วยนะพี่
โอ้ยนะครับ สุดท้ายเสียทุกสิ่ง
ครับ
เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเสียชื่อเสียง แล้วก็สุดท้ายก็จบด้วยการเสียชีวิตก็มีนะฮะ อ๋อ
ใช่ครับอย่าไปยุ่งเลยดีกว่า
ครับ อ่า ขอบคุณคุณกี้มากนะที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้เราฟังนะครับ หนังหน้าอก เออ มันต่อยอดไปได้หลายเหตุการณ์เลยนะ
ครับ
นะครับ อ่ะ แล้วก็ผมถามนิดนึงคุณกี้สักไหมฮะ
ผมนะครับ
ครับผม
ก็ก็มีบ้างครับมีครับ
มีนะเป็นสักอักขระหรือเป็นสักสีแบบ แบบว่าเป็นสักความสวยงาม
มีทั้งสวยงามมีทั้งอักขระครับ
เออ นะครับ ก็ทุกวันนี้มัน มันกลายเป็นสิ่งเขาเรียกว่า
ความสวยงามหมดแล้วครับพี่
อืม ศิลปะ
ครับ
อ่า ใช้คำว่าศิลปะก็แล้วกันนะครับ
ครับ
ความชื่นชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครสักที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องอักขระ
ครับ
มีของแบบนั้นก็ต้องรักษาศีลเอาไว้ด้วยนะ รักษากฎของเขาไว้นะครับ
ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณคุณกี้ก่อนวางสายนะครับ มีอะไรฝากไหมฮะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ มีผลงานให้เราติดตามไหมครับ
อ๋อ ก็ยังไงก็ถ้าพี่ๆอยากจะฝากผมขอฝากนิดนึงครับก็คือ เป็นช่องเล็กๆพี่ในติ๊กใน TikTok อะไรครับกี้เอ็มจีครับ ล้อมวงเว้าพื้นผีครับแล้วก็ฝากพี่ๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ รวมถึงพี่เป้ด้วยนะครับ
อืม ครับ
ครับ
เช่นกันนะคุณกี้ด้วยนะ เพิ่งจะหายป่วยมานะนะครับ
ครับพี่ ครับ
ดูแลพักผ่อนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับคุณกี้
ครับขอบพระคุณพี่เป้เช่นกันครับ
ครับครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่